ก็ประทับใจอะ
มีความเป็นกันเองดีครับ
ประทับใจมากนะครับ
บรรทุกสิ่งของได้เยอะค่ะ ประหยัดน้ำมันค่ะ
สนุกค่ะ แล้วก็ประทับใจอะค่ะ ปกติเป็นคนชอบสัตว์อยู่แล้วค่ะ เป็นบนดอยก็ได้ค่ะ แบบวิวดีๆหน่อย ดีไซน์สวยค่ะ ที่ร้านเป็นร้านแต่งรถด้วย แต่งให้ลูกค้าดูด้วย ขวัญใจวัยรุ่น <laughs> สมัยเนี้ยค่ะล้อมันมีให้เลือกหลายแบบอะค่ะ มันสามารถเปลี่ยนได้ตามใจเรา แล้วก็พวกวัยรุ่นสมัยนี้เขาก็ไม่ชอบเดิมๆ ดีลแรงๆประหยัดเหลือๆค่ะ
รู้สึกรู้สึกประทับใจครับมีความเป็นกันเองดีครับ อยากให้พาไปเที่ยวชมแบบทางวัดแบบนี้ครับ เข้าทางแบบเป็นธรรมะธรรมะมั่งครับ <laughs> โตโยต้าขับแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับผมบริการดีครับแล้วก็ประทับใจครับผมบรรทุกของแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีครับ มีความลึกทนสามารถเกาะถนนดีเยี่ยมเลยครับ ดีลแรงๆประหยัดได้เหลือ เย้
ประทับใจมากนะครับพอดีผมก็ไม่นึกถึงว่าทางบริษัทจะเชิญผมมาด้วยตนเองผมก็รู้สึกยินดีมากเลยนะครับ อยากพาไปที่ดอยบ้างก็ได้ครับ มันมันสวยทุกจุดอะแค่ใส่ล้อแม็กอย่างเดียวมันก็เท่แล้วอะแล้วก็รถก็แรงด้วยมันขับสนุกบรรทุกอะไรก็สบายอะดีลแรงๆประหยัดเหลือๆเย้
อยากให้พาไปเที่ยวสิงห์ปาร์คค่ะ ประหยัดแรงค่ะ คุ้มค่าในการใช้ค่ะ บรรทุกสิ่งของได้เยอะค่ะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ดีลแรงๆ ประหยัดเหลือๆ